พี่น้อง ผัวบ่เฮ็ดประกันให้ลูก ถึงกับช็อกเลยพี่น้อง แบบว่าฉันช็อกเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไมถึงฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นขนาดนี้ ก็ทำประกันปีละ200,000ทำให้ลูก เธอทำผู้ชาย ฉันทำลูกผู้หญิง ฉันช็อก ฉันได้ยินคำตอบมาว่า เธอชีวิตใครชีวิตมัน เธอก็ต้องรับผิดชอบเองสิ เรื่องของคุณ คุณก็แก้ปัญหาเอาเอง ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ฉันช็อก พี่น้อง ข่อยได้ยินคำนี้แล้วข่อยก็ช็อกคือกันพี่น้อง ข่อยได้ยินคำนี้แล้ว ว่าปัญหาของคุณ คุณก็แก้เอาเองสิ ฉันเลยช็อก ข่อยก็ช็อกคือกันครับพี่น้อง อยู่ซื่อๆสิไปบังคับให้เขาเฮ็ดประกันชีวิตให้ลูก ปีละ200,000กว่าบาทพี่น้อง คือจังใดก็ว่าเฮ็ดประกันชีวิตแล้วผู้ใดได้รับ ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ ถ้าลูกเป็นอะไรไป ใครได้รับผลประโยชน์ เดี๋ยวบอกได้ว่าแม่ผู้เดียวอ่ะ หรือว่าแม่ก็พอ เป็นข่อยข่อยก็บ่เฮ็ดพี่น้อง เป็นข่อยข่อยก็บ่เฮ็ด เพราะว่าเป็นหยัง ขนาดเงินหามานำกันแท้ๆก็ยังบ่อยากแบ่งอยู่ ก็ยังบ่แบ่งอยู่ มีถึง 100 ล้านบ่ถึง 100 ล้านก็ซ่ำ แต่ว่าก็ยังบ่แบ่งอยู่ ค่าประกันชีวิตล่ะพี่น้อง เฮาส่งไปแล้ว บัดเทื่อลูกเป็นอีหยังบ่ได้แซงนะครับ บัดเทื่อลูกเป็นอีหยังมา เฮาสิได้รับบ่ล่ะผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ ข้อยก็บ่ไว้ใจแล้ว และอีกอย่างหนึ่งแยกกันไปแล้ว เป็นหยังฉันต้องมาเฮ็ดกับเธอ ฉันต้องมาเฮ็ดประกันชีวิตกับเธอ ฉันเฮ็ดแต่ลูกฉันโดยเฉพาะของฉันเอง สิบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ครับพี่น้อง เนี่ย ฉันทำเองของฉันได้ ฉันมีศักยภาพพอ ฉันมีกำลังพอ เธอไม่ต้องมาบอกว่าเธอช็อก ฉันก็ช็อกเหมือนกัน แม่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็สิบอกว่าฉันก็ช็อกเหมือนกัน ที่เธอบอกมาบอกว่าให้ฉันทำประกันน่ะปีละ 200,000น่ะ แม่นบ่ คนเราน่ะมันต้องดูกำลังตัวเองด้วย ตอนนี้มีกำลังก็ทำไป แต่พอสักพักหนึ่งงานไม่มีงานหดปีละ 200,000มันเยอะไปไหม แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง ส่วนที่เขาส่งเขาสิเฮ็ดประกันของเขานะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิเฮ็ดประกันให้ลูกเพิ่นสิเฮ็ดเท่าใด มันก็เป็นเรื่องของเพิ่น สิทธิใครสิทธิมัน ในเมื่อเลิกกันแล้ว แยกทางกันแล้ว ทำไมต้องมาบอกว่าเธอช็อก แค่บอกว่าทำประกันให้ลูกเธอช็อก ที่ช็อกก็คือผู้ใหญ่บ้าน เธอไปยัดเยียดอะไรให้เขา เธออยากได้เธอก็ส่งเองสิ ใช่ไหมล่ะ แม่นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นอาจสิบ่เฮ็ดประกันให้ลูกเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิเก็บเงินให้ลูกเพิ่น แม่นบ่เก็บให้เงินให้ลูกปีละ200,000เนี่ยปีละ200,000 300,000เนี่ยเหลือปีละล้านก็ได้ เก็บเงินไว้ให้ลูกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำประกันชีวิตเลย แม่นบ่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสมมุติว่าส่งครบปุ๊บลูกได้มาเท่าไหร่นะกี่ปีกี่ปีนะได้มา10 กว่าล้าน ลูกได้มา10 กว่าล้านปั๊บ แล้วมีคนมาบอกว่าเลิกเงิน10 กว่าล้านเนี่ยขอเอาไปใส่ได้บ่เลิก เฮาสิได้ใส่บ่ล่ะ เฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะ ลูกเฮาสิได้ใส่บ่ล่ะจังซี่แล้วข่อยคิดด้วยความคิดข่อยนี่พี่น้อง ความคิดข่อย ข่อยก็เลยคิดไป นะ เลิกกันแล้วสิมาบังคับให้เขาไปส่งประกันเฮ็ดหยังคุณก็ดูแลไปก็สั่นก็เอาเลี้ยงคนละคนก็ได้ก็งั้นก็ผัดกันเลี้ยงสิอาทิตย์นี้คุณเลี้ยงอาทิตย์หน้า ฉันเลี้ยงหรือว่าเดือนนี้คุณเลี้ยงเดือนหน้าฉันเลี้ยงอย่างเงี้ย แม่นวะหรือไม่ก็แบ่งมาเลยคุณเอาผู้หญิงไปผมเอาผู้ชายมาหรือคุณเอาผู้ชายไปผมเอาผู้หญิงมา แม่นว่าล่ะ สิได้บ่ต้องมายุ่งยากกันเว้าง่ายๆที่เพิ่นบ่อยากส่งประกันน่ะบางคนก็บอกว่าใช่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 ทำไมไม่ส่งประกันเพื่ออนาคตของลูกที่เพิ่นบ่อยากส่งประกันเพราะว่าหยังบ่อยากไปยุ่งบ่อยากไปสังคายนานำบ่อยากไปวุ่นวายนำแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่อยากไปยุ่งบ่อยากไปวุ่นวายนำแล้วแต่ส่ำนี้ชีวิตเพิ่นก็ปวดหัวแล้วแต่มาพบมาเจอเรื่องนี้ แม่นบ่ครับ เอ้ยพี่น้อง เขาก็ยังบอกเขาขี้เดียดเขาเหม็นคือจัง จุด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 ขี้เดียดคือจังจุดจุดจุดพุ่นน่ะบ่อยากพ้อฮอดหน้าเขาบอกกันน่ะ เห็นบ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบอกว่าจั่งใดบ่อยากพ้อฮอดหน้าเพิ่นเว้าน่ะ บ่อยากร่วมสังคายนากรรมนำบ่อยากร่วมสังคายนาต่างๆนำ แม่นบ่ สิมีอีหยังสิมีเรื่องมีปัญหาอีหยังก็ไปจัดการกันเอาเองอย่ามายุ่งวุ่นวายกับเพิ่น สิมาช็อกกันหยังฉันช็อกที่เธอปฏิเสธในการทำ ประกันให้กับลูกว้ายข่อยเลยช็อกอ่ะคันเป็นข่อยคันข่อยเป็นผัวน่ะข่อยก็เลยสิช็อกน่ะอยู่ซื่อสิมาบังคับให้กูไปเฮ็ดประกันให้ลูก แม่นบ่ล่ะกูเก็บเงินไว้ให้ลูกกูดีกว่าตัวมีเงินหลายๆบ่จำเป็นต้องมีประกันก็ได้ตัวเข้าโรงพยาบาลนั่นน่ะ แม่นบ่มีเงินหลายน่ะเป็นร้อยๆล้านนั่นน่ะ แม่นบ่ครับพี่น้อง เธอจะมายัดเยียดให้เขาแล้วก็บอกว่าช็อกแล้วก็โยนความผิดให้เขาที่เป็นพ่อว่าเขาผิดเขาผิดเขาไม่ทำประกันให้ลูกเขาผิดมากเขาผิดมหันต์ พี่น้อง ข่อยละปวดหัว สุดท้ายก็โยนความผิดมาให้ผัวอีกแล้วแบบนี้ที่ เจ้าสิผิดจักโมงล่ะ คือจังมีแต่ ผัวอดีตผัวผิดแท้อดีตนะครับอดีต คือมีแต่เอาอดีตผัวผิดแท้สรุปเจ้าสิผิดจักโมง เจ้าเอาความคิดเจ้าเป็นไงเจ้าเลิกกันแล้วเจ้าสิไปยัดเยียดความคิดให้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นเป็นตัวของเพิ่น เพิ่นอยู่ของเพิ่น เพิ่นบ่ได้มาวุ่นวายกับเจ้าแล้ว คิดแหน่แม่เว้ย แม่นบ่ครับพี่น้อง คิดแหน่จ้า คิดแหน่ บ่แม่นว่าสิ โอ้ย เนาะ บ่แม่นว่า โอ้ยนะ ฉันช็อกเมื่อเขาไม่ส่งประกันให้ลูก เขาไม่อยากทำประกันให้ลูก เขาทำ เขาจะทำของเขาเองจ้า คนเขาช็อกทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ทั้งประเทศเลยตอนนี้ ว่าทำไมไปยัดเยียดให้ผัวทำประกันให้ลูก ให้อดีตผัวทำประกันให้ลูก ทั้งๆ ที่เลิกกันไปแล้ว ทั้งๆ ที่เขาไม่อยากเสวนาอภารานังด้วยแล้ว และทำประกันมาใครได้รับผลประโยชน์ อย่าบอกนะว่าได้รับทั้งสอง ขนาดอันนั้นก็ยังบ่อยากแบ่งอยู่ อันนั้นก็ยังบ่แบ่งอยู่ ถึง 100 ล้านบ่ถึง 100 ล้านก็ยังบ่แบ่งอยู่ อันนี้สิเป็นจั่งใดบัดทีนี้ บัดเทื่อฮอดส่งครบเรียบร้อยแล้ว ลูกได้รับผลประโยชน์ ผู้ใดเป็นผู้ได้เงินบัดทีนี้ ข้อยมองไปฮอดผู้ได้เงินพุ้นเด้บัดทีนี้ <laughs> เป็นบ่ มันมีผลประโยชน์แน่ อนาคตภายภาคหน้าหรือเปล่า ผู้ใดได้เงิน 10 กว่าล้านนั่นน่ะ <laughs> ข้อยก็บ่ได้ปึกเด้อ อ้ายบ่ได้ปึกปานใด เห็นบ่ หัวใจก็เลยบาดเจ็บนั่นแหละ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย อย่าไปยัดเยียดให้เขาเถาะจ้านะ บ่ต้องเอามาเว้าดอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ข้อยเว้าแต่ข้อยฟังมานี่ ผิดเบิด คนเว้าผิด ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบ่ได้ผิดดอกจ้า เพิ่นอยู่ซื่อๆ ก็สิยัดเยียดให้เพิ่นผิด โอ้ย เว้าง่ายๆ เจ้าสิสำนึกผิดจักโมง เจ้าสิสารภาพผิดจักโมง ข้อยถามซื่อๆ ดอกว่า ข้อยก็บ่ได้ไปยุ่งยากกับพวกเจ้าดอก แม่นบ่ครับ